เนาะทางบ่าวเวียดเดี๋ยวขอถามก่อนจักหน่อยหนึงอ่าสิบ่ว่าหยังติใจกันแนวใดอ้ายคือว่าปะกัน
ว่าลูกเมียนี่ผิด
ทำบิดนะวะ
โดย
มือเราเมื่อเฮาเว้ามือเราเมื่อแล้วเนาะ
โดย
มือเราเมื่อหันคือว่าคอยหันไปห้องหมอเจ็บ ท้อง เจ็บอะไรอะรอออกไปห้องหมอ คือมื้อนี้ มื้ออื่นกับเมียกับ ตาบ่าวหัน
อืม
มาหับเอ้า
เออ
เอา มันออกปากมัน น้ำในปากคอยได้ยินเขาว่าว่า เขาอยากได้ต้นผัวเจ้าหันมีแนวทางอยู่ทามกินกับผัวเจ้าหันแหละอันออกปาก เมียคอยคิดว่า
เออ
เราสิมาเฮ็ดต้นให้แล้วก็ให้บาปให้กรรมให้เจ็บให้ไข้
ฮะพี่น้องเอ้ยเนาะกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะฮะจังใดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเวียดบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเนาะอ่ามาต่อกันอีกคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะในตอนนี้ก็ถือว่ายังอยู่ทางด้านเฮือนซาน ของพ่อห้างลูกห้าคือเก่าพี่น้องเนาะอ่าช่วงบรรยากาศค่อยค่ำลงแรงพี่น้องเอ้ย อ่าตาเว้นก็พุ่นละ ตกดินละเนาะ ก็ยังบ่ทันได้กลับเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าทั้งกระตูบกระท่อมแล้วนี่ก็หากำลังสำเร็จเสร็จสิ้นไปพี่น้องเนาะแอมแผ่นแอมพายเล่า อ่าพอยามเลงมาพอได้อ่านอนสบายแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าถ้าเกิดว่าฟ้าลงฝนตกมาก็ยังสิบ่ได้หัวบ่ได้พระว่าซั่นซะ ไปเถอะพี่น้องไปเนาะอ่าถามไทย ทั้งพ่อห้างลูกหาเขาก่อนเนาะทั้งไอ้สอนเนาะ ไปพี่น้อง อ่าโธ่ จักสิว่าคำบ่คำพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ตัวแดงๆ อ่ากระตูกกระท่อมแล้วนี่ก็ เรียบร้อยพี่น้องเนาะมีแต่ว่าหาเสื้อหาหมอนมาปูพี่น้องเอ้ย หาเสื้อหาหมอนมาปูแล้วก็อยู่
คิดอยากไปคง
พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ่าคักแล้วบาดที่นี่ เนี่ยยิง
เออ
ครับมันคืออยากเซ่ๆละอ้าย
มันเซ่มันดินอ่อน
โอ้ยสิเว้นหาไม่ค่ำกันบ่อยเนาะสบายดีเด้อ
อ่าสบายดี
โอ้ย ทางอ้ายสอนเนาะอ้ายอ้ายสอนหรืออ้ายสอด
สวน
สวนเนอะหาเว้าชื่อก็บ่ถูกแหละ
<laughs>
อ้ายสวนเนาะอ่า
อ่าลูกชายชื่อกิม
อื
ชื่อบักกิม
ม กิม
โดยชื่อกิม
เด็กชื่อหยังอีก
ชื่อนางพินนางไอ้ให้นาง
ใช้ผู้ใดผู้ใดชื่อนางพินผู้นั้นบ่เสียดำบ่
เออผู้ใหญ่และเสื้อดำนางฮอดนาง
เอ่อ
มีนา
นางมีนา
โดยอันนี้นางฮอนด้า
ฮอนด้า ห่วย
<laughs>
อ่าฮอนด้าดึกมอเตอร์บ่ เออเนาะ ถือว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกเนาะของทางบ่เวียดได้เข้ามาทางไอ้สวนแม่นบ่ อ่าเว้าชื่อก็เบกถือทั้งไอ้อายุอานามจักปีหน่อย
เออส่วน อายุสามสิบห้าปี
สามสิบห้าปีมีลูกห้าคน
มีลูกห้าคน
เออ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  เนาะทางบ่เวียดเดี๋ยวขอถามคนจักหน่อยนึง อ่าสิบ่ว่าหยังติเนาะ
อ่า
เออทั้งลูกทั้งเมียแล้วเนาะอ่าเป็นจังไดอ้าย
ไปอยู่ห่างไปอยู่คนละมองคนละบอนแล้วเรียนนี่ฮะ
เออเพิ่นเพิ่นเฮ็ดงานบ่
บ่เมื่อเฮือนหลัง
เออ
เมื่อเฮือนหลัง
เออเอออย่าพากันเล่น
อ่าจิจานี่ได้ญาดาเด้อ
เออเอาไว้กินไว้กินเนาะ
นี่เจ้าญามาจากอะ
มื้อแลงมื้อนี้เนาะกินได้เนาะ
มาญา
ถือว่าลูกเมียนี่กลับไปเฮือนหลังแล้วเนาะกลับเฮือนโคกเฮือนเข้าอืม
เออไปเฮือนหลัง ไปแต่เฮิงตั้งแต่เดือนสอง
โอ้หากะป้ากันปีนี้บ่
เออห้ากะปะ
เออ
ห้ากะปะปีนี้แหละ
เออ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 
ว่าง่ายๆเข้าปะบ่แม่นเฮาปะเนี่ยว่าง่ายๆเสีย
เออ ว่าอย่าว่าซั่นว่าซี่เถอะเนาะ
เออ
พอทั้งบ่เวียนนี่ฮะกำลังเข้ามาพี่น้องเนาะก็เห็นแต่ทั้งอ่าทั้งทีมงานเนาะถ่ายคลิปลง อ่าเห็นนายเพิ่นอยู่ในเฮือนหลังเก่าหลังนี่แหละนี่อ่าพากันอยู่เจเดียวห้องเดียว
โดยแม่น
อ่ากับลูกสี่คนเนาะสี่คนห้าคน
หาคนหก
พี่น้อง อ่าว่าเป็นพ่อห้างว่าซั่นโอ้ยเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านก็ คือว่าอ่าจังไดหลังคาก็คือบ่มีว่าซั่นเนาะอ่าแป้นปูก็บ่ทั่วบ่ถึง
โดย แฟนกูก็บ่ทั่วไปถึง
อืม แต่ว่าแต่อยู่กับลูกกับเมียได้สะอายอยู่เฮือนใช่สะเจ้า
อยู่ในนี่แหละในนี่เสาเก่านี่ม้าง มันแล้วมันดอกมันหยังเฮาก็ม้างออก
เออ
ม้างออกให้มันใส่ในนี้
มั่งแล้วพักนี่ขึ้นอยู่นี้บัดนี้เออ
เออแล้วก็ไม้ตัวเก่าหั่นแหละไม้เพื่อนเก่าหั่นแหละ
อื
ใส่
ม
มันดอก
อืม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  มีแต่ว่า พยายามมาแล้วเนาะบัดที่นี่ถือว่าได้บอลอยู่บอลเช้าแล้วก็โอเคแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่านี่ก็โว้ยเนาะอยู่ได้โดนเติบอยู่ถ้าว่าเฮ็ดคักๆอะไรกะ
โดย
แต่ว่านี่คือเฮ็ดเผาพี่น้องเนาะอ่าเร่งรีบแน่ไหมมันก็สิบ่นาปานใด บางๆนี่แหละ แต่ว่าเป็นยังไงจ๊ะเรื่องข้าวเรื่องน้ำเด้เจ้า
เรื่องเขาเรื่องน้ำขาดขาดเกินเกินเพิ่นมาให้พอได้กินอยู่เดี๋ยวนี้
อืม แต่ก่อนก็แม่น
ยังสอบครึ่งเพิ่นเอามาให้ยังสอบหนึ่งกับครึ่งหนึ่งเดี๋ยวนี้ฮะ
ขาด อืม อืมแต่ก่อนเด้
แต่ก่อนก็กินว่าซั่นแหละ ก็บ่อยากมีปานใด
คือคือเขา คือข้าวน้ำนี่บ่กุ้มแม่นบ่
บ่คุ้ม
เอ่อช่วงไหนเบิดข้าว
เดือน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 เก่าหมดแล้วเขา
ช่วงเดือนเก้า
เขาเออเขาเขาอีพอเขาค่อยแม่แหละ
อืมบัดทั้งอ้ายได้จะบ่เรียนให้ใช้หน้าบ่
เขา เฮ็ดก็เฮ็ดน้ำเพิ่นนั่นแหละลูกเฮาหลายเด้
เออ อื
อยู่นำก็ได้อยู่หักก็
ม
คือว่าแล้ว
อืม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 เข้าใจเนาะเพราะว่า
คนหลาย คนหลาย
หนึ่งมาเขาวหน้ามันก็อ่าบ่ค่อยได้หลาย
โดย
อ่าบางนี่เฮาเฮ็ดกับพ่อกับแม่แน่
โดย
เพิ่นปันให้ซำใดก็ซำนั้น อืม
แม่นแหละ
อ่าแต่ว่าลูกแต่ละคนจักปีแล้วลูกเจ้านี่
เมื่อกี้นี่สิสิ เข้าว่าสิบแปดสิบเก้าปีซะอีนี่เจ็ดเจ็ดปีอีนี่แควแควหัก
ฮะ เออ เออเออเออ
แควร้อนบ่เขาว่าแควหักบ่
เออเขียวร้อนอืมเปลี่ยนเขียวใหม่
แควร้อนนี่เจ็ดปีเอ้เจ็ดเจ็ดปี
อืม
บางนี่บางห้ำ
มีแต่ว่าน้องๆเพิ่นบ่พากันเด้อเด้ออ่าเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นในกล้องโอ้ยว่าซั่นคือขี้ดื้อแท้
จื้อดื้อได้จื้อดื้อได้ อืม
อ่าเพิ่นบ่แพงได้เนาะอ่าพากันนั่งเมาะๆแมะๆอยู่ อ่าผู้เป็นอ้ายก็พาน้องนั่งอยู่อ่าบ่วนแซวได้
จะนั่งอยู่ที่เปาะเจ๊กะ จารเจาะก็อัญญามามจากระโดยนี่
อ่าวนแซวเพิ่นเห็นโอ้ยว่าซั่นคือพากันดื้อแท้ อืมเพื่อเหยียบตะปุ่มตะปูก็เอาอีกแล้วแห่งบ่มีเงินอยู่ ปาดโธ่
เสียงฝาดัง
แม่นได้อหะเนาะ
โดย
<laughs> แต่ว่าอันนี้เป็นดินเจ้าเองวะ
เออเป็นดินเราเอง
เออเออเออก็ก็โอเคเนาะ
อืมกับโบราณดอกดินกับซ้ำนี่แหละนี่
เป็นดิน
ซ้ำเสาไฟ
อืม เสาไฟหัน
จงไว้ให้ลูกนี่แหละ
อืมลูกก็สี่ห้าคนเนาะ พอดีแล้วได้เฮือนสี่ห้าหลังเรียนกันเลยนี่ต่อไป
ที่จงให้ลูก
อืม แต่ว่าลูกเมียนี่ผิดใจกันนะได้อ้ายคือว่าปะกัน
ทำบิดนะวะ
โดย
มือเราเมื่อเฮาเว้ามือเราเมื่อแล้วเนาะ
โดย
มือเราเมื่อหันคือว่าคอยหันไปห้องหมอเจ็บ ท้อง เจ็บอะไรอะรอไปห้องหมอเมืองส้น
อืมคือยังไงเนี่ยเจ็บท้องไปห้องหมอ
กับอีพอและ เอ่อกับไอ้ตั้งขี้เหลาและแล้วก็ตำรวจและเป็น ผู้ถือคอยไปห้องหมอตำรวจโลน
อืม
ตำรวจโลนกับลูกหลานเขาเองนี่แหละลูกหลานคอยนี่แหละ
อืมอืมอืม
เราก็ ขี่รถกับเราแหละสอน
อ่า
สายกัน ไปใส่สโลมในหันกันเมื่อเมื่อ ดีขึ้น แล้วก็ เมื่อ แต่ห้องหมอออกแต่ห้องหมอ คือมื้อนี้ มื้ออื่นกับเมียกับ ตาบ่าว
อืม
มาหับเอา
เออ
เอา มันออกปากมัน น้ำในปากคอยได้ยินเขาว่าว่า เขาอยากได้ต้นผัวเจ้าหันมีแนวทางอยู่ทามกินกับผัวเจ้าหันแหละอันออกปาก เมียคอยคิดว่า
เออ
เราสิมาเฮ็ดต้นให้แล้วก็ให้บาปให้กรรมให้เจ็บให้ไข้ว่าเราเมื่อเราก็เมื่อเลยเรา
เออ โอ
เราเป็นค้นขี้ตัวว่าง่ายๆคือเมียคอย
เออเออเออ
ถ้าคน มันเป็นไปแล้วก็มันสารพัดคนมันออกปากทุกที
อ่าอ่าอ่าเอาเนาะขออนุญาต
มันเว้าไปทุกทีแล้วก็บ่ถือดอกธรรมดาคนเจ็บคนไข้คือว่าแหละตีคนบาคาคนเมา
อืมอืมอืม อืมอืมอืมฮะ
เฮามันบ่
คือทั้งอ่าอ้ายนี่ไปอัน หาหมอเนาะไปหาหมอแล้วกลับมาน่ะเบิ่งไพ่เนาะเบิ่งไพ่แล้วมันออกเออเพิ่นว่าอยากได้ต้นน้ำ
เออหาหมอ เออ
อ่าอยากได้ต้นน้ำน่ะเมียเมียน่ะเมื่อ
โดยบ่เฮ็ดต้น
เมื่อเมื่อเมื่อเฮือนหลังเนาะ
บ่สิมาเฮ็ดต้นแหละ
เออว่าสิเมื่อต้นน่ะแล้วต้นน่ะบ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดเลย
เออแล้วบ่ได้ผิดของต้องเถียงกันหยังบ่
บ่ได้ผิด
เออเมื่อเมื่อ
บ่ได้ผิด เมื่อเมื่อแบบ หลักมันมันก็
เพราะแล้ว
เฮาก็บ่อยากจื้อเลยเฮาเป็นไปทุกทีเฮาก็บ่จื้อเลยคำเว้าของเฮา ตอนเป็นแบบ
เออ
มันอยากได้ต้นนะนะ
เอาเอาเอาง่ายๆคือแบบว่ามีแนวมาเข้าสิงเนาะอ่าเข้าสิงร่างแหละ
บัดปึ๊บอีพอ เออเออว่าง่ายๆ
เว้านู่นนี่นั่นแหละเฮาเฮาเฮาระบ่จื้อ
เออ
อืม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 
แค่แบบนั้นแหละ
โอ้
เฮาบ่จื้อ
แต่ว่าที่จริงนี่จักเฮานี่เว้าหยังผิดใจลูกใจเมีย
เออเฮาเฮาบ่จื้อเฮาบ่จื้อหากเขาเว้าเฮาจื้อหากเฮาบ่จื้อ
อืม อืมแต่คนอื่นน่ะว่าเจ้าจื้อเออเจ้าตั้งใจเว้า
เออคน เออ
เออ
เฮาหันบ่ได้จื้ออีสัง
โอ
บัดซัก้ยามาซักมานี่ก็หลายเข็มก็ดีเท่าคู่มือนี่
โอ
เฮ็ด้ต้นอันนั้นก็ดีลูกเต้าก็
อืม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 
อยู่ดีมีแฮงเท่าคู่มือนี่แหละ
อืม เห็นอะไรเนาะ แต่ว่าทั้งลูกทั้งเมียนี่เมื่อหลังจากเมื่อเมื่อนั้นน่ะบ่ได้กลับมาเลยพ่อ
บ่ได้กลับ มื้อ
โอ้
สงกรานต์อีก ลูกชายอันนี้คือเว้าให้มันวิดเสีย
อ่าอ่า
ลูกชายไปโรงหมอมื้อวัน สงกรานต์น่ะ เฮาก็เลยไปสั่งบอกเมียไปจอบลูกเด้อ
อืมอืม
เมียก็ลงมาแต่พุ่น
โดย
เฮาพอดีลูกก็มาแต่โรงหมอเมืองชนน่ะ
โดย
พอดีคืนมาแต่เมียคนหอบเครื่องหอบของเอามือ
โอ
แห้งยุ่งใจ
เออ
แหงคิดหนัก
ลูกอยู่ห้องหมอกลับมาเมียเมื่อบ้าน
ลูกยิ่ง เมียลงมาแต่พุ่นเอาเครื่องของคนเมื่อหั่นน่ะคน้เมื่อเฮาผัดเบิ่งลูกผู้เจ็บหั่น
โอ อ่าอ่า
เฮาเบิ่งกับเราคนเครื่องมันมัน ยุ่งยากในใจแห้งกระเต็ก เดี๋ยวนี้มันช่วงแน่ช่วงแล้วเดี๋ยวนี้เห็น
อืม อืมอืมอืมคันเดียวกับจักอันใดคิดน้ำลูกน้ำเมีย
พวกพวก พี่น้องๆมาหานี่
จักอันใดคิดน้ำลูกแน่เนาะบัดนี้นักใจเข้าไปเติม
โดย โดย
อืม
คือกัน
แต่ว่าทางชุมานี่ได้เว้ากันเรียบร้อยแล้วเนาะอ่า
เออกับเมียบ่
โดย เว้ากันข้างในแหละที่เรื่องปะเรื่องห้าง
เออ คนเขาบ่ได้ถามนะคนเขา
อืม
บ่เคยถามเพราะ ว่าคนเขาบ่เคยถามข้อยก็งงคือกัน
อืม
คือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละก็บ่เคยถามบัดยามเฮาดีนะ
อืมอืม
สาเหตุขั้นตอนเนื้อในมันเป็นแนวใด
อืม
หลานเอ้ย หลานเคยหรือว่าหลานแต่แนวนั้น
อืม
บ่บ่เคยถาม
โอ
ไม่ได้ถามหลานเขาเอง
้ จักจักสิว่าจังใดเนาะ
เออจักสิว่าจังได๋หากบ่ได้ติเพิ่นหากค่อยเบิ่งแบบนั้น
อืม
บ่ได้
เออเนาะ แต่ว่าเว้าเรื่องฮีตเรื่องโค้งนี่จะอ้าย
บ่ ฮีตของเฮาก็มีคือกันคันว่านั่นน่ะ
อืม
ของเฮาก็มีมันก็ผิดได้ฮีตของเฮา
อืม
แม่บ่กิมเมื่อและมาเป็นไปแนวนั้นแนวนี้เมื่อก็บ่ได้บอกเฮาเป็นลูก
อืม โอ
พ่อเฮาเล้ยเป็นลูกไผ่เฮาเลยเด้เป็นลูกไผ่ของพ่อเฮาเลยเด้
แม่นแม่นแม่น
เฮาก็จำเขาในนี้
แม่นแหละ
เขาก็คนบ่จักหยังนั่นแหละจังเขาลึบหลางไปทิ่ม
อืม อืมอืม
อยากให้แม่นเขานะว่าง่ายๆเสีย
แต่ว่าเรื่อง อืมแต่ว่าเรื่องฮีตเรื่องโค้งยังบ่ทันเว้ากันบ่ซุมเจ้า
ที่พอไปแล้วมื้อนี้
โอ้เพิ่นเพิ่นไปเว้ากันแล้ว
เออเพิ่นมาก็ดีเฮาแฮ่งบ่มีผู้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่
โอ้ เนาะ แต่ว่าถ้าว่าลูกเมียกลับมาก็ดีเนาะมีผู้เบิ่งผู้แยงลูกเต้าช่วยกัน
ดีก็ดีแนวนี้ ดีก็ดีแนวนี้เด้บ่าวเอ้ยเฮาสิว่า
อืม
ดีก็คือว่า ยาม เจ็บหรือว่ายามสัวหรือว่ายามก็เบิ่งช่วยกันลูกหรือว่าหลานหรือว่าผัวลูกเต้านั้นหรือว่าผัวหรือว่าเมียต้องเบิ่งแยงนำกัน
อืม โดย
คันเมียสิตายผัวเบิ่งคันผัวสิตายเมียผัดหนีจากกลับมาบ่อยากฮับปานใดและแบบนั้น
โอ้ เออเออถ้าว่าเป็นถ้าว่าเป็นอันนี้นี่
แบบนั้น โดย
ถ้าว่าลูกเมียเป็นอันนี้เนาะกลับมานี่ก็ทั้งผู้เจ้าผู้เป็นผัวนี่ก็บ่อยากรับ
บ่อยากฮับและคันเป็นยามสัวหนีไป
เนาะ อืม อ่า
คันยามดีกับ
ยามมียามยามหังยามมีผัดนะกลับมาดีนำเฮาก็บ่โอเคเนาะยามเฮาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นผัดลูกเมียผัด
อิหยัง บ่เดี๋ยวนี้กลับมากลับมาก็ได้เดี๋ยวนี้หันบ่ได้ว่าหยังแต่ว่า
ปะทิ่ม อืม
บ่ให้เฮ็ดแบบ คือแต่เก่าหันเล่าก็แม่นความเล่าเราอธิบายเฒ่าแก่ทางพุ่นบ่ฮู้ก็บ่จัก
อื
ต่างคนต่างอธิบายบ่เข้าใจกันเว้าง่ายๆเสีย
ม อ่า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 
เฒ่าแก่ทางพุ่นข้อยก็บ่ได้ติดอกคือว่าบ่ได้ถาม
อ่าอ่าอ่า
บ่ได้ถามว่าเนื้อในแบบใดหมู่เจ้าธรรมดาเฒ่าแก่เนาะ
อืม อืมอืม
บ้าน เขา คันทางบ้านคอยบ้านกองยากหรือว่าทางใดคือกันเขาถามบ้านอันนั้นบ่จัก
เออ
บ่เคยถาม
มีแต่ว่า
หรือมันเป็นบางบ้าน
มีแต่ว่าเรื่องมันแล้วก็อย่ามันแล้วเนาะเฮ็ดจังได๋สะบัดที่นี่
มีแต่ว่า เออมันแล้วก็ยามัน
มีแต่ว่าทางอ้ายก็สู้ๆเนาะเบิ่งลูกเบิ่งเต้านี่แหละอ่าเฮ็ดจังได๋ข้าวน้ำซ้ำปลาก็หาไปหั่นแหละ อ่า จังไดดีเศร้าแล้วก็ดีละอ่าบ่มีอ่าพยาธิพะเยาเนาะ
เออข้อยบ่ได้ถือสาเด้เราสิเว้าแนวใดก็เว้า
เออ เออเออ
เจ้าผู้ลุงตาอยู่เพิ่นบ่ได้ถือสาเว้าในใช่ปะนะฮะ นี่คือเว้าซื่อๆโลดเด้
อืม เออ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 
เออของอันนั้นเด้ แม่เมียยามลูกก็ยาม
อืม
เฮาสิไปยามลูก ก็ไปยามเฮาบ่ได้ย้านไผของลูกเฮาไปยามซื่อๆบ่แม่นเฮาสิไปปล้นไปจี้เพิ่น
อืม เออ
เฮาก็คิดฮอดเฮาไปยามมีเงินเฮาให้มีบ่มีก็แล้ว
อืมอืมอืม โอ้ยตัวน้องๆเพิ่นเนาะเชียอยู่จังได๋ซะนี่อ้ายบ่ได้เฮ็ดจังไดโตเลยบ่บัดนี้
สิปูสาดแล้วจังหน่อยนี่
อืมมีแต่ว่าอันนี้นี่บ่ตอกบ่เป็นนี่ทั้งนั้นมันคือบ่เจ็บบ่อันนี้แท้
แฟนนี่บ่ ตอบ
หาเช็คหาห้องใช้รถแล้วอ้ายเอ้ยเนาะเว้ากันไปนำเฮ็ดไปนำแล้วมันจังแล้ว อ่าถ้าเฮ็ดบัดเดียวยันบ่ท่วงบ่ทันแล้วมันสิค่ำแหละ
สิอาบน้ำอาบในอีกยังบ่ทันได้อาบน้ำอาบใน
เออ
สิบ่ได้เฮ็ดแล้วแหละมันค่ำแล้ว
มีแต่สิปัดสิกวาดแล้วก็
เออไม่สิปัดสิกวาดแล้วก็ปูเลย
ปูแล้วเนาะ มันเป็นมุ้งเป็นม่านได้มีบ่มุ้งนะ
มุ้งมีอยู่
เออใครเนี่ยกันเนาะปูสาดให้มันทั่วๆแล้วก็
โดย
อ่ากางมุ้งเอาแหละแต่ว่านี่ก็คันว่าบ่อยากให้มันโล่งเกินไปก็เอาผ้าตังแหละมาดึงมาอ้อม มันร้อนเขาก็เปิดขึ้นบัดที่นอนก็โละลง
โดย
อ่าพอมันกั้งมันบังแน่ แบบซี่นี่บ่เห็นว่าเว้าได้เนาะแน่มารถจังปางอยู่
เออช่างปาง
เออ เอาผ้าตังมาขังนี่ก็ได้อยู่มันทำนี่เด้จงปองเด็กหน่อยก็
อันญ่าญ่าญ่า ญ่า เอ็ดพยางด้วยญ่า
อืม
แอมดอกด้วย เอ็ดพยางนะ
เนาะ เฮ้ยสัตว์ <laughs> เอาเนาะคันว่านี่ก็ตัดออกเลยเนาะไอ้เนาะมันจังสิแอมพยางสบาย แต่ว่าจังใดคือว่าและมันสะดวกทั้งง่ายนั่นแหละก็เฮ็ดนั่นนั้นอืม ปกติบ่ว่าดอกว่าวิชาการไผมันเนาะอ่าใจโอ้ยข่อยอยากเฮ็ดแนวนี้เจ้าพาข่อยเฮ็ดแนวนี้มันบ่แม่นเด้ซั่น
ก็เอาวิชาการนำหมู่แน่
อืม
เราก็บ่อยากเป็นปานใดแล้ว
คือว่าแหละความคิดของคนเฮาเนาะอ่า บางทีเฮาเฮ็ดบ่เป็นอีหลีก็แม่นอ่าบางทีตัวนี้เฮาเฮ็ดเป็นอยู่ก็เฮ็ด อ่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแหละพี่น้องเอ้ยอ่าความรู้ว่าซั่นซะ บางทีทั้งอ้ายแล้วก็บ่บ่เป็นอีหลีก็เออผู้นั้นเว้าแนวนี้ผู้นี้เว้าแนวนี้มันก็
เออ
อ่าชี้อ่าทางเนาะบอกกันอีกพี่น้องเอ้ยมันก็
กวาดออกก่อน อ่ะย่าย่าจะกวาดอันไหนเอ็ดพยางไหน จะได้สิพ้นสิตก
อืม ไอ้ไอ้มัดเนี่ยมานี้จงปองหันก็ได้เพราะได้ทางลงไปนั่งเล่นอยู่น้ำรถน้ำล่างฮะ ครั้งนี้ถือว่ามัดให้มันเต็มรถก็ได้ แต่ว่าเครื่องเครื่องในเฮือนเบิดเท่านี้บ่อ้าย
เออหมดเท่านี้แหละ
เออผ้าห่มเพปกคู่กันอยู่บ่
มีไอ้คู่อยู่สามสี่ผืน
เออใครอยู่
แม่นมัดลุม
แต่ว่ากับมันก็โอเคอยู่เพราะว่าช่วงนี้เป็นยามยามร้อน
ห่อไว้แล้วก็แม่ เออยังหอด
อืม เดินถึกช่วงหนาวนี่ผ้าห่มผู้ละพื้นถือว่าบ่คู่นะพี่น้องเนาะ
โดย
ถือว่ายังหนาวอยู่ ตัวสาดได้สะจักแผ่นสาด
ก็มี
อืม
ก็มีเอาจางมาปู
อืมอืมเอาเอาเนาะกล้าเกียมเลยไอ้กล้าเกียมเลยเนาะเฮ็ดเลย เฮ็ดไปน้ำเว้าไปน้ำอืม พากันนั่งเว้านี่มันบ่แล้วจักเทื่อได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเจ้า เอฟ ซี เพิ่นยังสิว่าอยู่บ่เวียดมาบ่ได้ช่วยหยังว่าซั่นมีแต่เว้า ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าคือว่าแหละ จักก็ได้นี่แน่ ช่วยออกความคิดความเห็นแหละเนาะ อืมพากันมาเล่นอยู่นี่บ่บาดที่นี่ บาดโตพี่เนาะ <laughs> อันนี้ถือว่าเครื่องใช้เครื่องครัวนี่เนาะ อืม
คือหน่อยทำดีเอาไปเอง
<laughs> ใช้ผู้ใดนี่มาจับช่วยพ่อเด้อ อืม นี่นี่บักลานี่อาจับชนนี่เจ้านี่ เออจับไปเอออ้อมไปข้างหน้าพุ่น เออ เออ เดี๋ยวแล้วอันก็ให้พ่อเจ้ามัดก้อนชนนี่ เออหาตะปูไปตอกใช่ก็ได้เออ เดี๋ยวชนชนนี่ก็พับขึ้นก็ได้ อืม มันจังบ่กว้างเกินไปจังบ่ยาวเกินไปก็พับขึ้นเนาะ ผักและมันทึบๆหน่อยหน่อยนึง
แซงยัง แซงจะลอดล่างเลย
อืม
เป่ามัน เห็นแต่นั้นไร เว้นไว้
เออคอยเฮ็ดเด้อลูกหลานเด้อยันพยางขาดเด้อ คอยจับเด้อ เอออย่าพากันเด้อเด้อ เอออย่าเพิ่นบ่มาหาได้ อืม โอ้ติดรถไถมาเลยเนาะ ไปจ้ะพี่น้องเนาะจังไดคือว่าละเนาะทางหมู่เอียดเองซื้อขอตัวล่ำลาสะก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใด ขอโทษขออภัยนำหลายเด้อพี่น้องเด้อเว้ามวนนนหูตัวเองได้ก็ได้เนาะ อ่ะท้ายนี้ลาก่อนพี่น้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังแห่งใจเนาะอ่ะท้ายนี้ลาก่อนพี่น้องสบายดี